สรุปผลการดำเนินงานของเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มีนาคม กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามสอบทั้ง สิบสอง ตำบล โดยได้รับการนิเทศติดตามจากสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ สิบหก มีนาคม กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับนักศึกษากศน. ณ พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิต อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคม นางอัชราแป้นแจ้ง และนางอัมพาสุขมุกดา ครูกศน.ตำบล ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้นำนักศึกษาเทียบระดับ เข้าร่วมสัมมนาวิชาการนักศึกษาเทียบระดับการศึกษา ณ หอประชุมอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน คณะครูกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้ลงพื้นที่ในการประชาสัมพันธ์ และรับสมัครนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พื้นที่ตำบลทั้ง สิบสอง ตำบล ด้านการศึกษาต่อเนื่อง ในวันที่ สอง มีนาคม กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ โดยกศน.ตำบลนาสวรรค์ ได้จัดโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารให้กับประชาชน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ โดยกศน.ตำบลทั้ง สิบสอง ตำบล ได้ดำเนินกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อส่งเสริมสุขภาพทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ ในพื้นที่ตำบลทั้ง สิบสอง ตำบล ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย ในวันที่ สิบห้า มีนาคม นายวิเชียรโชติ โสอุบล ผู้อำนวยการสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้นิเทศติดตามศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ของห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบแปด มีนาคม ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬ ได้ดำเนินกิจกรรมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยบรรณารักษ์และคณะครู ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬ ได้จัดโครงการขยายผลการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ให้กับเจ้าของบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่ตำบล เพื่อนำความรู้ไปต่อยอดในการจัดกิจกรรมภายในชุมชน ณ ศาลารวมใจ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ สอง เมษายน กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้จัดโครงการ สอง เมษาสานปัญญารักการอ่าน โดยกิจกรรมเป็นการตอบปัญหาทางด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ประกวดเรียงความตอบคำถามสารานุกรมไทย โดยมีนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดังกล่าวณ ศาลารวมใจ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ด้านงานอื่นๆ งานภาคีเครือข่าย นโยบายเร่งด่วน ในวันที่ สี่ มีนาคม กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้นำอาสายุวกาชาด บริการรับสิ่งของบริจาคในวันรวมน้ำใจชาวจังหวัดบึงกาฬ สู่เหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬ ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า มีนาคม คณะครูกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้ลงพื้นที่ในการออกสำรวจปักหมุดคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ในพื้นที่ตำบลทั้ง สิบสอง ตำบล ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ สามสิบ มีนาคม กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้จัดโครงการอบรมพัฒนาบุคลากร เพื่อสร้างสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ให้กับคณะครูและบุคลากร กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้ร่วมต้อนรับในการลงพื้นที่เพื่อติดตามในการปักหมุดผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ของดอกเตอร์กนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ ศาลารวมใจ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม นางนิชาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้ร่วมมอบรางวัลสลากกาชาด เนื่องในวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬ ณ ถนนข้าวเม่า ริมโขง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มีนาคม นางบุญรัตน์สุขโสม บรรณารักษ์ชำนาญการ ได้เข้ารับการอบรมการเสริมสร้างจิตวิญญาณความเป็นกศน.และปรับทัศนคติการเป็นข้าราชการที่ดี ณ โรงแรมพาลาโซ เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ในวันที่ สามสิบ มีนาคม นางนิชาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การสร้างการรับรู้การนำหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ณ โรงแรมเจริญโฮเทล อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ในวันที่ สามสิบ มีนาคม นางกิ่งแก้วเจริญชาติ นางรัศมีอืดผา และนางวาสนาพานเวศ ได้ร่วมเป็นเกียรติและรับเกียรติบัตรสตรีดีเด่นด้านการพัฒนา เนื่องในวันสตรีสากลอำเภอเมืองบึงกาฬ ณ สนามที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ห้า เมษายน กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.เพื่อแข่งขันคัดเลือกเป็นตัวแทนในระดับจังหวัด ในการประกวดกิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.กลุ่มภูธานี ณ ศาลารวมใจ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ แปด เมษายน กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ในกิจกรรมการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของนักศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ของสำนักงานกลุ่มภูธานี ณ ศาลารวมใจ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เมษายน คณะครูกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงออนไลน์และออฟไลน์ ณ ห้องประชุมหินสามวาฬ โรงแรม บี เค เพส จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบสอง เมษายน นางสาวปาริชาติจันทภาค ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้เข้ารับการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สาม ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า เมษายน นางนิชาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ พร้อมคณะนิเทศของกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้ลงพื้นที่ในการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.และสรช.ทั้ง สิบสอง ตำบล พร้อมสรุปและนำเสนอผลการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้นำสมาชิกชมรมอาสายุวกาชาดนอกโรงเรียน กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ร่วมมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้พิการ และทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬ ณ พื้นที่อำเภอศรีวิไล จำนวน ห้า หมู่บ้าน เนื่องในวันสถาปนาสภากาชาดไทย ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน นางนิชาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ได้เข้าร่วมกิจกรรมหมู่บ้านท่องเที่ยวบ้านท่าไคร้ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองบึงกาฬ ณ วัดโพธารามบ้านท่าไคร้ ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ